ธรรมะสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Discuz นะครับ วันนี้จะมาแนะนำปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าปลั๊กอินเปิดม่านโฆษณาครับ คือโฆษณาจะปิดไว้ก่อน แล้วก็มันจะแสดงเปิดม่านออกมา แล้วก็หน่วงเวลาตั้งเวลาหน่วงไว้ว่าจะเปิดกี่วินาที นะครับโฆษณาจะปรากฏออกมา ปลั๊กอินตัวนี้แปลไทยโดย Submark นะครับ Discuz ไทยเดิมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ Admin CP นะครับ จัดการระบบ แล้วก็ไปที่ Plugin ตรงนี้ เป็น Discuz X 3.5 นะครับ ของ ที่ใจดี ใจดีจังนะครับ คุณโจน มาให้ทดสอบดูนะครับ อันนี้ครับเปิดม่านโฆษณา แล้วก็คลิกติดตั้งนะครับ ก็ค่อนข้างจะอืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าทดสอบปลั๊กอิน ว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย อันนี้เป็น PHP เนี่ย7ขึ้นไปนะครับ 7.0 ขึ้นไป ใช้ได้ ทำบางตัวนี้มันไม่รองรับ ก็คลิกทำงาน เราก็สามารถสร้างโฆษณาขึ้นมาโดยที่มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปก็เพียงแค่เอารูป โฆษณาเนี่ย ADJP JPG เนี่ยหรือนามสกุลอื่นก็ได้ ไปไว้ในโฟลเดอร์นะครับ plugin KEK Screen นะครับ Image อยู่ในโฟลเดอร์ Image นี้ แล้วก็ลิงก์โฆษณาจะโฆษณาเรื่องอะไรไปลิงก์ที่ไหนเว็บไหน หน่วง1นาที หน่วงเวลาแล้วก็เวลาแสดง10วินาที อันนี้ความเร็วในการดึงม่านเนี่ยเราจะตั้งเป็น5ก็ได้ นะครับ อันนี้เขาตั้งไว้2แต่ว่าค่าเริ่มต้น ก็คือ5หรือก็ แล้วแต่ตามต้องการนะครับ โอเค ทีนี้เราไปที่หน้าเว็บเลย ลอง refresh ดูนะครับ ปั๊บ โอเค Discuz in Thai เว็บบอร์ดชุมชนคนรัก Discuz ไทย อันนี้ปรับนิดหนึ่ง จากรูปของเดิมมาแก้ เป็นโฆษณาก็จะหน่วงเวลา นะครับ พอโฆษณาก็ ปิดม่าน เปิดม่านโฆษณา ถ้าเราก็รอมันช้าก็ refresh นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปิดได้เลยนะครับ ถ้าหน่วงเวลามันนั้น ก็ เราก็จะได้ปลั๊กอินตัวนี้ แล้วก็ ถ้าจะต้องการ เปลี่ยนรูปภาพก็ เอารูปภาพมาตรงนี้นะครับ อัพขึ้นไปที่ อันนี้เลยโฟลเดอร์ปลั๊กอิน CC Screen Image แล้วก็ใส่นี้ อันนี้จะเป็นรูปภาพเดิมนะครับ แล้วก็มีรูปที่เราปรับแต่ง ครับต่อมาสวัสดีครับขอให้มีความสุขกับการใช้ Discuz นะครับ จากเว็บ Discuz in Thai นะครับ ชุมชนเว็บบอร์ด ชุมชนคนรัก Discuz ไทยนะครับ ตอนนี้เรากลับมา นำ Discuz เข้ามาเผยแพร่ จากที่เว็บเดิมนั้นเจ้าของเดิมไม่ทำต่อ แล้วก็ ทีมงานที่ยังรัก Discuz ก็มาร่วมตัวกันนะครับ มาร่วมกันนะครับ พัฒนาเว็บ Discuz ของเราให้ ยังคงอยู่ต่อไปนะครับธรรมะสวัสดีครับ